คาถาบูชาพระแม่ธรณีตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tassā kesīsato yathā gaṅgā sotaṃ pavattanti mārasenā paṭiṭṭhātuṃ parimāṇānubhāvena mārasenā parājitā niso nisaṃ palāyanti vidaṃsenti asesato. Sādhu, sādhu, sādhu. Saṅkhātaṃ lotaṃ kavidū tanti bhuttiṃ namo buddhāya nama bhadha. ความเชื่อในสมัยโบราณ คนไทยบูชากราบไหว้พระแม่ธรณี ก่อนออกเดินทางหรือก่อนทำการค้า หรือไปที่ใดๆ เพราะพระแม่ธรณีคือเทวีแห่งพื้นดิน ที่จะช่วยนำ ช่วยเปิดทางสะดวกในการทำมาหากินคล่อง ยอดขายปัง และยังปกปักรักษาตัวเรา ยิ่งการบูชาพระแม่ธรณีในกลุ่มคนค้าขาย ยิ่งมีความเชื่อว่าเป็นสิริมงคลมาก จะได้เป็นเศรษฐี เจ้าของที่ดิน มีเงินทองร่ำรวยนั่นเอง ในปัจจุบันหลายคนมักสวดบูชาพระแม่ธรณี เพื่อเปิดทางให้สำเร็จ ไม่มีอะไรติดขัด ขอความคล่องตัว ขอเงินทอง ขอเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดิน การอยู่อาศัยให้ร่มเย็นเป็นสุข โดยหากไม่สะดวกไปสถานที่แม่พระธรณีประทับ สะดวกไหว้กลางแจ้ง ก็สามารถทำได้เช่นกัน ให้เตรียมสิ่งของดังนี้ ของไหว้บูชาพระแม่ธรณีที่ต้องเตรียม ธูปเก้าดอก เทียนสองเล่ม ดอกไม้บูชา น้ำเปล่าหนึ่งขวด สามารถไหว้กลางแจ้งที่บ้านได้ตามสะดวก คำอธิษฐานพระแม่ธรณี ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล บอกสิ่งที่ปรารถนา จะมีบ้านอยู่ให้ร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนจะซื้อจะขายเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ที่ข้าพเจ้ามี จงสมหวังสมปรารถนา หากมีบ้านมีที่อยู่อาศัยแล้ว จงให้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย อุทกภัย อัคคีภัย โจรภัย ตลอดจนให้มีความสุข ร่มเย็นเป็นสุข เกิดความรัก ความสามัคคี เมื่ออยู่ในบ้าน บอกชื่อเลขที่บ้าน จงมีความสุข ความเจริญ จะทำสิ่งใด จงทำมาค้าขายขึ้น สมปรารถนา ขอให้บุญแห่งข้าพเจ้าที่สะสมอยู่ในมวยผมของพระแม่ธรณี ที่นำพาข้ามชาติข้ามภพ จงมาเป็นกำลังบุญกุศล บุญราศี เสริมกำลังกาย กำลังสมอง กำลังปัญญา ให้กระทำกิจกรรมอันใด จากนี้เป็นต้นไป เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ไม่งอมือ งอเท้าแล้วไซร้ กำลังบุญที่สะสมในมวยผมของพระแม่ธรณี จงเป็นบุญสำเร็จ บุญนิธิให้สำเร็จสมปรารถนา ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเบื้องหน้าเทอญ